ใต้ผืนมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ซึ่งครอบคลุมกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นโลก เราเนี่ยค้นพบสิ่งต่างๆมากมาย ทั้งที่เป็นความรู้ใหม่และบางครั้งก็เป็นปริศนาที่สร้างคำถามอันยิ่งใหญ่ การค้นพบเหล่านี้ไม่เพียงแต่สะท้อนถึงความก้าวหน้าของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเท่านั้น แต่ยังพาเราไปเผชิญหน้ากับตำนานและความลึกลับที่เกินจะจินตนาการสำหรับการค้นพบในทะเลลึกก็ยังคงเป็นหนึ่งในหัวข้อที่ดึงดูดความสนใจของมนุษย์อยู่เสมอเพราะแม้ว่ามหาสมุทรเนี่ยจะครอบคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของโลก แต่เรานั้นก็รับรู้เพียงแค่เศษเสี้ยวของสิ่งที่ซ่อนตัวอยู่ในนั้น ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนไปดูการค้นพบในทะเลอันลึกลับ โดยมนุษย์เนี่ยจะค้นพบอะไรในทะเลบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในวิดีโอนี้ได้เลย แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง COINERX วัน กันด้วยนะ ซากเรือไททานิก ความลับใต้ทะเลลึกที่เปิดเผยโศกนาฏกรรมในประวัติศาสตร์ในวันที่ สิบสี่ เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง เรือไททานิกนะครับ ซึ่งถูกขนานนามว่าเป็นเรือที่ไม่มีวันจม ได้ชนเข้ากับภูเขาน้ำแข็งกลางมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือ และจมลงในช่วงรุ่งสางของวันที่ สิบห้า เมษายน เหตุการณ์นี้นะครับทำให้มีผู้เสียชีวิตกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนจากผู้โดยสารและลูกเรือทั้งหมดกว่า สองพันสองร้อย คน ซึ่งก็ถือว่าเป็นโศกนาฏกรรมที่ใหญ่ที่สุดในยุคนั้น หลังจากเหตุการณ์ผ่านไปหลายทศวรรษ การค้นหาซากเรือก็ได้เริ่มต้นขึ้น แต่ความลึกลับมหาศาลและพื้นที่อันกว้างใหญ่ของมหาสมุทรก็ทำให้การค้นหาเนี่ยเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ จนกระทั่งมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า นักสำรวจนะครับก็ได้ค้นพบซากเรือในความลึก สามพันแปดร้อย เมตรใต้ทะเล ด้วยเทคโนโลยีเรือดำน้ำควบคุมระยะไกลและระบบโซน่าขั้นสูง โดยทีมวิจัยเนี่ยได้ค้นพบส่วนของหัวเรือที่ยังคงรูปทรงชัดเจน แต่ส่วนท้ายของเรือนั้นกระจัดกระจาย เนื่องจากแรงกระแทกขณะจมลง วัตถุโบราณจำนวนมากนะครับ อย่างเช่นเครื่องใช้ส่วนตัวของผู้โดยสาร กระเป๋าเดินทาง รองเท้า รวมไปถึงเครื่องครัวที่ยังมีโลโก้ของเรือปรากฏอยู่ ก็ได้ถูกเก็บกู้ขึ้นมาสำหรับการศึกษาและจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ การค้นพบนี้เนี่ยไม่เพียงช่วยให้เราได้เข้าใจเหตุการณ์ครั้งนั้นอย่างลึกซึ้ง แต่ก็ยังเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาเทคโนโลยีการสำรวจใต้น้ำที่ก้าวหน้ามากขึ้น เมืองเฮราคิออน นครแห่งเทพเจ้าที่ได้หายไปในก้นบึ้งของมหาสมุทรเมืองเฮราคิออน ซึ่งก็ถือว่าเป็นเมืองท่าที่รุ่งเรืองในยุคอียิปต์โบราณ ถูกกล่าวถึงในเอกสารโบราณว่าเป็นศูนย์กลางการค้าและศาสนาที่สำคัญ แต่ได้หายสาบสูญไปจากหน้าประวัติศาสตร์เป็นเวลาหลายศตวรรษ เมืองนี้ถูกค้นพบอีกครั้งในคริสตศักราช สองพัน โดยนักโบราณคดีชาวฝรั่งเศส ขณะที่เขาเนี่ยได้สำรวจพื้นที่ใต้น้ำใกล้ปากแม่น้ำไนล์โดยการค้นพบนี้นะครับก็ได้เกิดขึ้นด้วยความช่วยเหลือของเทคโนโลยีโซน่าที่สามารถระบุโครงสร้างใต้ทะเลได้อย่างแม่นยำ เมืองเฮราคิออนจมอยู่ใต้ทะเลลึก สิบ เมตร และปกคลุมด้วยทรายและตะกอนเป็นเวลาหลายพันปี สิ่งที่ค้นพบก็ได้แก่รูปปั้นเทพเจ้าที่มีความสูง ห้า เมตร แท่นบูชา วิหารโบราณ และเครื่องประดับทองคำที่ประดับด้วยอัญมณีล้ำค่า นอกจากนี้ก็ยังพบเหรียญและเครื่องมือในพิธีกรรมต่างๆทางศาสนาที่สะท้อนถึงความรุ่งเรืองของวัฒนธรรมอียิปต์โบราณ โดยเมืองนี้นะครับถูกเชื่อว่าจมลงเนื่องจากแผ่นดินไหวและการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำทะเล การค้นพบเฮราคลีออนเนี่ยไม่เพียงช่วยให้เราได้เข้าใจในประวัติศาสตร์ของอียิปต์เท่านั้น แต่ยังเป็นการเตือนถึงผลกระทบของธรรมชาติที่สามารถทำลายอารยธรรมอันยิ่งใหญ่ในพริบตาได้ อุโมงค์บิมินี เส้นทางปริศนาที่เชื่อมโยงกับตำนานแอตแลนติกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด นักดำน้ำกลุ่มหนึ่งได้ค้นพบโครงสร้างหินปูนขนาดใหญ่ที่เรียงตัวกันเป็นแนวทางเดินใต้น้ำใกล้กับหมู่เกาะบาฮามาส โครงสร้างนี้นะครับถูกตั้งชื่อว่าอุโมงค์บิมินี ซึ่งมีความยาวทางเดินนี้นะครับประมาณ แปดร้อย เมตร โดยหินแต่ละก้อนนั้นก็จะมีรูปทรงคล้ายกับบล็อกสี่เหลี่ยมที่เรียงตัวกันอย่างมีระเบียบ ความลึกลับของอุโมงค์บิมินีนั้นก็ทำให้เกิดสมมติฐานหลายอย่างนะครับ อย่างเช่นบางคนเนี่ยก็เชื่อว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของนครแอตแลนติสในตำนาน ในขณะที่นักธรณีวิทยาบางส่วนก็มองว่ามันเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นจากการสะสมตัวของแร่ธาตุและการกัดเซาะของน้ำทะเล แต่อย่างไรก็ตามความสมมาตรของหินและตำแหน่งที่ตั้งก็ทำให้หลายคนเนี่ยสงสัยว่ามันอาจจะเป็นสิ่งก่อสร้างของมนุษย์ที่มีความรู้สูงในอดีต โดยนักโบราณคดีบางส่วนก็ยังมีข้อสงสัยอีกนะครับว่ามันมีความเป็นไปได้ที่อารยธรรมโบราณในพื้นที่นี้อาจจะมีความสามารถด้านวิศวกรรมขั้นสูงที่เราเนี่ยไม่เคยรู้จักมาก่อน ซากเมืองโยนาโกนี พีระมิดลึกลับใต้น้ำของญี่ปุ่นใกล้กันกับเกาะโยนาโกนีในหมู่เกาะริวกิวของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งนักดำน้ำได้ค้นพบโครงสร้างหินขนาดใหญ่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก โครงสร้างนี้มีลักษณะคล้ายกันกับพีระมิดขั้นบันไดที่ถูกสลักอย่างปราณีต ความลึกประมาณ ยี่สิบห้า เมตรจากบนผิวน้ำ โครงสร้างดังกล่าวเนี่ยนะครับมีขั้นบันไดที่กว้างและสมมาตรอย่างน่าทึ่ง รวมไปถึงทางเดินและช่องว่างที่ดูเหมือนจะเป็นห้องโดยนักธรณีวิทยาบางคนก็เชื่อว่ามันเป็นผลมาจากการกัดเซาะของธรรมชาติ แต่ลักษณะความสมมาตรของโครงสร้างเนี่ยก็ทำให้นักโบราณคดีหลายคนนะครับ และก็ผู้สนับสนุนแนวคิดอารยธรรมโบราณ พวกเขาเนี่ยมองว่ามันเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น มีสมมติฐานว่าอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของอารยธรรมโบราณที่จมหายไป เนื่องจากแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในอดีต เรือ ยู เอส เอส Indy เรือรบแห่งสงครามโลกครั้งที่สองที่จมลงพร้อมกับความลับในวันที่ สามสิบ กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เรือรบ ยู เอส เอส Indy ก็ถูกเรือดำน้ำญี่ปุ่นยิงตอร์ปิโดโจมตีจนจมลงในมหาสมุทรแปซิฟิกอย่างรวดเร็ว ในขณะที่เรือกำลังปฏิบัติการภารกิจลับในการส่งมอบชิ้นส่วนสำคัญของระเบิดปรมาณู ซึ่งภายหลังจากถูกใช้ในสงครามฮิโรชิมา การจมลงของเรือก็นำไปสู่โศกนาฏกรรมที่มีผู้เสียชีวิตมากกว่า แปดร้อยแปดสิบ คน จากลูกเรือทั้งหมด หนึ่งพั พันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก คน การค้นพบซากเรือใช้เวลาหลายทศวรรษจนกระทั่งในปี สองพันสิบเจ็ด นักสำรวจก็ได้ใช้เทคโนโลยีสำรวจใต้น้ำที่ทันสมัยในการค้นหา และค้นพบซากเรือในระดับความลึกประมาณ ห้าพันห้าร้อย เมตร ในมหาสมุทรแปซิฟิกบริเวณฟิลิปปินส์ ซากเรือเนี่ยก็ยังคงอยู่ในสภาพค่อนข้างสมบูรณ์ เพราะว่าความลึกของมหาสมุทรทำให้เรือนั้นไม่ได้รับผลกระทบจากกระแสน้ำและสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลมาก ส่วนหนึ่งของเรืออย่างเช่นป้อมปืนและโครงสร้างลำเรือก็ถูกปกคลุมด้วยสิ่งมีชีวิตใต้ทะเล อย่างเช่นปะการังและฟองน้ำ วัตถุส่วนตัวของลูกเรืออย่างเช่นหมวก หมอน เสื้อผ้า และถุงมือเนี่ยก็ยังคงกระจัดกระจายอยู่รอบบริเวณซากเรือ การค้นพบนี้นะครับก็มีความสำคัญในด้านของประวัติศาสตร์และวิทยาศาสตร์ ซึ่งการค้นพบซากเรือ ยู เอส เอส นั้นนะครับก็ช่วยเติมเต็มข้อมูลเกี่ยวกับเหตุการณ์ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง และยังเป็นการยกย่องความกล้าหาญของลูกเรือที่เสียชีวิตและผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าว นอกจากนี้ยังช่วยพัฒนาวิธีการสำรวจใต้ท้องทะเลลึก ซึ่งก็เป็นเครื่องมือสำคัญสำหรับการค้นหาวัตถุโบราณในอนาคต ปลาหมึกยักษ์คราเคน สัตว์ในตำนานที่กลายเป็นความจริง ในอดีตเรื่องราวของปลาหมึกยักษ์คราเคนเป็นเพียงตำนานเล่าขานของชาวประมง โดยกล่าวถึงสัตว์ทะเลขนาดใหญ่ที่มีหนวดมหึมา และสามารถทำลายเรือเดินทะเลขนาดใหญ่ได้ เรื่องราวนี้ถูกมองว่าเป็นเพียงนิทานปรัมปราจนกระทั่งในปี สองพันสี่ ทีมนักวิทยาศาสตร์ญี่ปุ่นก็สามารถบันทึกภาพของปลาหมึกสายพันธุ์ยักษ์นี้ได้ ซึ่งปลาหมึกยักษ์นี้ก็มีความยาวประมาณ สิบสาม เมตร ในปี สองพันหก ทีมนักวิทยาศาสตร์ญี่ปุ่นสามารถจับภาพวิดีโอของปลาหมึกยักษ์ที่เคลื่อนไหวในธรรมชาติได้เป็นครั้งแรก ซึ่งมันถูกพบในบริเวณน่านน้ำลึกของมหาสมุทรแปซิฟิกโดยใช้กล้องที่ติดตั้งอยู่บนเรือดำน้ำควบคุมระยะไกล ปลาหมึกยักษ์นี้ช่วยให้เราได้รู้จักระบบนิเวศของมหาสมุทรลึกมากขึ้น และยังยืนยันได้อีกว่ามีสิ่งมีชีวิตอีกมากมายในท้องทะเลลึกที่ยังไม่ได้ถูกค้นพบ ซึ่งในขณะนี้นักวิทยาศาสตร์ก็ยังคงศึกษาเกี่ยวกับปลาหมึกยักษ์เพื่อทำความเข้าใจพฤติกรรม การสืบพันธุ์และบทบาทในห่วงโซ่อาหารโดยการค้นพบนี้นะครับก็พิสูจน์ว่าเรื่องเล่าในตำนานบางส่วนนั้นอาจจะมีรากฐานมาจากความจริงที่ถูกบิดเบือนตามกาลเวลา และการที่สัตว์ขนาดใหญ่อย่างปลาหมึกยักษ์มันมีอยู่จริง ก็ช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้นักวิทยาศาสตร์และนักสำรวจได้ค้นหาความลึกลับอื่นๆใต้ทะเลต่อไป อัญมณีแห่งมหาสมุทร ขุมทรัพย์และอัญมณีใต้น้ำเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในสิ่งที่มนุษย์ใฝ่ฝันที่จะค้นพบมาตลอดในประวัติศาสตร์ ซึ่งหลายศตวรรษที่ผ่านมาเรือบรรทุกสินค้าหรือว่าสมบัติที่เดินทางผ่านมหาสมุทรก็มักจะถูกโจรสลัดปล้นสะดมหรือจมลงในทะเลจากพายุและภัยธรรมชาติ หนึ่งในตัวอย่างที่โดดเด่นก็คือการค้นพบเรือรบสเปนที่จมลงในปี หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสอง ระหว่างการขนส่งสมบัติจากโลกใหม่ ซึ่งก็คืออเมริกาในขณะนี้ไปยังยุโรปในปี หนึ่งพัน เก้าร้อยแปดสิบห้า นักสำรวจสมบัติก็ได้ค้นพบซากเรือบริเวณฟลอริดาคีโดยใช้เทคโนโลยีโซน่าและแม่เหล็กเพื่อระบุจุดที่โลหะล้ำค่าถูกฝังอยู่การค้นพบในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในขุมทรัพย์ใต้น้ำที่มีมูลค่ามากที่สุดในประวัติศาสตร์ โดยพวกเขาเนี่ยค้นพบเหรียญทองคำมากกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น เหรียญ เครื่องประดับทองคำ อัญมณี และแท่งเงินรวมกันมีมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ สิ่งของที่ค้นพบเนี่ยก็ยังรวมไปถึงเครื่องปั้นดินเผาและเครื่องแก้วที่มีความปราณีตและสะท้อนถึงงานฝีมือในยุคอาณานิคมการค้นพบนี้ไม่เพียงแต่เพิ่มมูลค่าให้กับพิพิธภัณฑ์ทั่วโลก แต่ยังช่วยให้นักโบราณคดีเนี่ยเข้าใจการค้าและเศรษฐกิจของจักรวรรดิสเปนในยุคล่าอาณานิคม ในขณะเดียวกันขุมทรัพย์เหล่านี้ก็ยังเป็นแรงบันดาลใจให้เกิดการสำรวจใต้น้ำเพิ่มมากขึ้น การค้นพบนี้นะครับก็ยังสร้างความขัดแย้งทางกฎหมาย เนื่องจากรัฐบาลสเปนเนี่ยอ้างสิทธิ์ในสมบัติเหล่านี้ เพราะถือว่าเป็นทรัพย์สินของประเทศตน ในขณะที่ทีมของนักสำรวจก็แย้งว่าเขาเนี่ยค้นพบซากเรือในตำนานนี้อยู่หน้าน้ำของสหรัฐอเมริกา และควรที่จะได้รับสิทธิ์ในสมบัติทั้งหมด หุ่นยนต์เรือดำน้ำจากสงครามเย็น หลักฐานของยุคสงครามลับในทะเลในระหว่างปี สองพันสิบหก ทีมนักสำรวจนะครับก็ค้นพบซากหุ่นยนต์เรือดำน้ำขนาดเล็กที่ได้จมอยู่ในทะเลนอกชายฝั่งของสหรัฐอเมริกา หุ่นยนต์ดังกล่าวเนี่ยถูกพัฒนาในช่วงสงครามเย็นโดยกองทัพเรือสหรัฐเพื่อใช้ในการสอดแนมใต้ทะเล ซึ่งซากหุ่นยนต์ที่พบเนี่ยนะครับก็ยังมีลักษณะเด่นอย่างเช่นโครงสร้างที่ทำจากไทเทเนียม เครื่องยนต์ขับเคลื่อนและระบบกล้องที่ล้ำหน้าสำหรับยุคนั้นนอกจากนี้ยังพบเอกสารบางส่วนที่ระบุถึงภารกิจที่เกี่ยวข้องกับการติดตามการเคลื่อนไหวของเรือดำน้ำในโซเวียต การค้นพบนี้นะครับก็เปิดเผยถึงเบื้องหลังของสงครามเย็นที่ยังไม่เคยเปิดเผยมาก่อน มันช่วยให้เราเนี่ยเข้าใจยุทธศาสตร์และเทคโนโลยีทางการทหารในยุคนั้น และสะท้อนถึงการแข่งขันทางเทคโนโลยีที่เข้มข้นระหว่างสองมหาอำนาจ โดยนักวิจัยก็ได้สันนิษฐานว่าหุ่นยนต์ดังกล่าวอาจจะใช้ในการเก็บข้อมูลเกี่ยวกับระบบโซน่าของฝ่ายตรงข้าม หรือแม้แต่การสำรวจแหล่งทรัพยากรใต้น้ำ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิดีโอการค้นพบใต้ทะเลลึกที่ผมได้นำมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังในคลิปวิดีโอนี้ แม้ว่ามหาสมุทรจะครอบคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของโลก แต่เรานั้นก็รู้จักเพียงแค่เศษเสี้ยวของสิ่งที่ซ่อนตัวอยู่ในนั้น การค้นพบเหล่านี้เนี่ยไม่เพียงแต่สะท้อนถึงความก้าวหน้าของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเท่านั้น แต่ยังพาเราไปเผชิญหน้ากับตำนานและความลึกลับที่เกินจะจินตนาการได้ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ หากชอบใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง COINERX วัน กันด้วยนะ ในวิดีโอหน้าผมจะเอาเรื่องราวอะไรมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังอีก ต้องติดตามเพื่อรอรับชมกันต่อไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ